เมืองน่านนี่อากาศดีเนาะ
แทน
อืม
เออข้ากับไอ้แบงค์กับไอ้ไทยจะไปทำทะเบียนที่กรมอ่ะแกจะไปกับพวกข้าไหมวะ
อืมไม่เอาวะพวกเอ็งไปเหอะขืนข้าไปกับพวกเอ็งมีหวังเบื่อตายห่า
เอองั้นพวกข้าไปละ
อืม
อยากจะชวนเธอไปแอวเหนือ เที่ยวชมเมืองเก่าเล่าขาน นันทบุรีศรีนครน่านคือจังหวัดน่านของเรา แอวเวียงดูควงดูคุ้ม นั่งชิมลิ้นจีแสนหวาน กับส้มสีทองของดีเมืองน่านสืบสานพาลายน้ำไหล
ผ้าทอมือแต๊แต๊เน้อ
น่านเรามีสามล้อถีบอากาศเย็นไม่ร้อนไม่รีบ ปล่อยตัวสบายสบายหัวใจก็คลึกก็คลื้นปั่นพาชมเมืองม่วนใจ สายหมอกลมหนาวเสี้ยวดอกขาวกำลังจะบาน ชมชมพูภูคาขึ้นภูฟ้าน่านสักการะพระธาตุแช่
ขอโทษครับ
เจ้า มีอะหยังให้จ่วยก่อเจ้า
คือผมอยากทราบว่าจะไปหาภาพสวยๆแบบนี้ได้ที่ไหนครับ
อ๋อ นี่คือจุดชมวิว อยู่บนพระธาตุเขาน้อยปุ้นเจ้า คุณจะไปแอ่วก่อเจ้า เดี๋ยวไหมจะปาไป
ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
เจ้า ถึงละเจ้า ขอบคุณเจ้า เฮามาขึ้นบันไดกันน้อ จะได้ซึมซับบรรยากาศและได้ออกกำลังกายไปโตย คุณแทนไหวก่อเจ้า
โอเคครับ
ตรงหน้านี่คือตำหนักพระแม่กวนอิม นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักจะมาเสี่ยงเซียมซีกัน คุณแทนจะลองดูก่อเจ้า
ก็ดีเหมือนกันครับ
บันไดนาคนี่มีอยู่ทั้งหมด 303 ขั้น สูงจากระดับน้ำทะเล 240 เมตร ถ้าเฮาขึ้นไปถึงยอดเขาแล้ว เฮาก็จะมองเห็นทิวทัศน์และตัวเมืองน่านได้อย่างชัดเจนเลยเจ้า เข้าใจก่อเจ้า ไหวก่อเจ้า
ไหวครับไหวครับ
Is this love นี่คือรักใช่หรือเปล่า ตอนเดินจับมือ หรือกอดกัน
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยคุณไหม
เฮาไปนั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนเนาะเจ้า
ครับผม
น้ำเจ้า
ขอบคุณครับ
หายเหนื่อยยังเจ้า เฮาเข้าไปไหว้พระกันก่อนน้อ
ครับผม นี่ทางไปไหนครับคุณไหม
ก็ตางขึ้นเขานั่นนะเจ้า สำหรับคนตี้บ่อยากเดินขึ้นบันได เขาก็จะเอารถขึ้นมาเจ้า
อ้าว แล้วทำไมคุณไหมไม่บอกผม เดินขึ้นมาเหนื่อยนะครับเนี่ย
ก็ไหมอยากให้คุณได้ซึมซับบรรยากาศนะเจ้า สมัยก่อนพระพุทธศาสนารุ่งเรืองมาก และได้เผยแพร่มาถึงเมืองน่าน องค์พระธาตุเขาน้อยจึงสร้างเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนทั้งองค์ เป็นศิลปะแบบพม่าผสมล้านนา ภายในบรรจุพระเกศาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ และยังสันนิษฐานกันว่าสร้างขึ้นในรุ่นราวคราวเดียวกับพระธาตุแจ้แห้งตวยเจ้า บริเวณนี้ทุกวันเพ็ญเดือน 8 เหนือ จาวบ้านมักจะมาร่วมกั๋นทำพิธีไหว้พระธาตุเขาน้อย ซึ่งเป๋นพระธาตุตี้เก่าแก่ และเป๋นปูชนียสถานตี้สำคัญของเมืองน่านอีกแห่งนึ่งเจ้า
พระพุทธรูปสวยจังครับ นี่คือพระพุทธรูปรูปเดียวกับที่อยู่ในภาพนี้ใช่หรือเปล่าครับ
เจ้า แม่นแล้วเจ้า นี่คือพระพุทธรูปปางประทานพร พระพุทธมหาอุดม มงคลนันทบุรีศรีเมืองน่าน สร้างขึ้นเนื่องในมหามงคล ตี้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ ในวันตี้ 5 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2542 เจ้า ด้วยความตี้วัดพระธาตุเขาน้อยตั้งอยู่บนเขาสูง จึงเป๋นจุดชมวิวทิวทัศน์ตี้สวยงาม และยังถือว่าเป๋นจุดเดียวตี้สามารถมองเห็นเมืองน่านจากมุมสูง เฮาจะหันหุบเขาน้อยใหญ่ตั้งทะมึนโอบล้อมเมืองน่านเอาไว้ จุดนี้ยังแสดงหื้อหันถึงลักษณะก๋านตั้งเมืองของคนเหนือ ตี้มักจะเลือกทำเลตี้ตั้งเป๋นตี้ราบลุ่มและหุบเขาเจ้า
ยอดพระธาตุอะไรครับ สวยจัง
นั่นคือองค์พระธาตุแจ้แฮงเจ้า จากตรงนี้เฮายังสามารถมองเห็นยอดขององค์พระธาตุแจ้แฮงได้ตวยเจ้า
ครับ สวยมากครับ องค์พระธาตุสีทองตั้งสง่าเด่นเลย นี่ขนาดมองไกลๆ นะครับ
เจ้า องค์พระธาตุแจ้แฮงยังเป๋นพระธาตุกู้บ้านกู้เมืองของเมืองน่าน และยังเป๋นพระธาตุประจ๋ำคนเกิดปี๋เถาะตวยเจ้า
สุดยอดเลยครับคุณไหม ผมชักจะติดใจเมืองน่านแล้วสิ นี่ขนาดมาเที่ยวแค่ที่เดียวนะเนี่ย ผมสนุกมากเลยครับคุณไหมวันนี้
เจ้า น่านยังมีสถานที่ท่องเที่ยวแหมหลายตี้ ตี้คุณแทนไปแล้วจะต้องชอบเลยเจ้า
น่าเสียดายจังครับ ผมจะต้องกลับกรุงเทพแล้วสิ
น่าเสียดายนะเจ้า
ไว้ผมมีโอกาสผมจะกลับมาเที่ยวน่านอีกให้ได้เลย คุณไหมจะต้องพาผมเที่ยวอีกนะครับ
เจ้า ยินดีเจ้า
ไอ้แทน ไปไหนมาวะ ข้ารอตั้งนานนึกว่าหลงทางกลับบ้านไม่ถูกซะละ
ก็เกือบหลงเลยว่ะ แต่พอดีมีคนนำทางให้
แล้วเอ็งไปไหนมาวะ
ก็ไปเที่ยวรอพวกเอ็งกลับมาไง ขืนข้ารอพวกเอ็งอยู่บ้านก็เบื่อแย่เลยดิ ทางอะข้าไม่หลงหรอก แต่ข้าเริ่มจะหลงรักเมืองน่านแล้วว่ะ ไม่อยากกลับเลยเนี่ย
ข้าเป็นคนน่าน แต่ยังไม่เคยเที่ยวเมืองน่านเลยว่ะ ต้องกลับไปมออีกแล้วเนี่ย
เอาน่า ปิดเทอมนี้เราก็กลับมาเที่ยวกันอีกก็ได้นี่ จะได้อยู่นานๆ เที่ยวนานๆไง
เออ ก็ดีว่ะ
อยากจะชวนเธอไปแอวเหนือ เที่ยวชมเมืองเก่าเล่าขาน นนทบุรีศรีนครน่าน คือจังหวัดน่านของเรา แอวเวียงดูควงดูคุ้ม นั่งชิมลิ้นจี่แสนหวาน กับส้มสีทองของดีเมืองน่าน สืบสานผ้าลายน้ำไหล
ผ้าทอมือแต๊ๆ เน่อ